ต่อจาก EP นั้นนะครับมา EP 3นะครับ มาดูนะครับนี่นะครับ พระรวมแร่นะครับ รวมแร่นี่เป็นองค์ที่ผมแขวน องค์นี้ผมแขวนนะครับ เป็นประจำนะครับ องค์ของผมประจำนั่นเองครับ เปิดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ผิวจะเปิดจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ตามที่เห็นว่าผิว หมายถึงว่าเขามีคนอาราธนานะครับ พิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ เหมือนพระธาตุเลยนะครับ เหมือนเนื้อออกเป็นแบบโอ้ สีเงินเลยครับ สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ พระได้รับไปแล้วเราไปอาราธนาแล้วก็นั่นนะครับ พระเปลี่ยนสีขึ้นนะครับ บางทีก็สว่าง บางทีก็สีเข้มขึ้นนะครับ ที่ผู้ อาราธนานะครับ มาบอกกล่าวผมนะครับ ว่าได้บูชาไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ได้เปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ผมก็บอกพระเปลี่ยนสีได้นะที่แรกเขาไม่เชื่อก็ไปอาราธนาดูนะครับ ก็ถือว่า ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับ ก็เลยมาพูดสู่กันฟังนะครับ บางทีมาขอแบ่งผมเนี่ย ขอแบ่งผมไปเนี่ยเขาให้แขวนเลยนะครับ แขวน ทั้งครอบครัวเลยครับ เจอประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์กับตัวเองนะครับ ก็เลยให้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่นั่นนะครับ เป็นพระรวมแร่นะครับ ที่เป็นแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ มีฤทธิ์ในตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะ เป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับ รวมถึงนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ผมลงไปแล้วนะครับ พูดถ้าเกิดพูดมากกันมันก็เหมือนแบบการที่จะ ยก เขาเรียกว่าพูด เกินเหมือนว่าบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะครับ แต่ผมก็ได้ลงไปแล้วก็คือป้องกันรังสีนิวเคลียร์นะครับ ชีวิตก็สำคัญนะครับ หลวงพ่อก็พูดแล้วชีวิตก็สำคัญนะความเป็นอยู่ก็สำคัญนะครับ การนะครับความปลอดภัยในชีวิตนะครับ และการดำเนินชีวิตนะครับ ให้ราบเรียบนะครับ ก็อย่างที่หลวงพ่อท่านพูดนะครับ ขอยึดตรงนี้นะครับ นี่ครับผม เป็นนะครับ ขี่ไก่นะครับขี่ไก่ ในบรรดา ทำไมผมถึงให้ว่าให้พิมพ์ขุนแผนที่สวยที่สุดขุนแผนแขนอ่อน พิมพ์นี้จะสวยที่สุด น้ำทองนะครับโหเจอน้ำทองนี่สวยมากเลย รองลงมาก็เป็นปางประทับสัตว์นะครับ แล้วก็เจ้าสัวแล้วก็เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ ที่เจอนะครับ สวยๆนะ ที่พบเจอเลยนะครับ ความเจอความอะไรเนี่ยคือสู้ขุนแผนแขนอ่อนไม่ได้ครับ น้ำทองนะครับ ถึงขี้เหร่นะครับ ถึงขี้เหร่ก็ไม่เคยนั่นนะครับ เจ้าสัวเหมือนกันหมายถึงว่าน้ำทองนะครับดูนะครับ สี ดูสีนะครับ เห็นไหมครับ สีน้ำเงิน นี่ผมเพิ่งบูชามาจากวัดทำบุญมาจากวัดนะครับ ปีล่าสุด แล้วมาดูนี่ครับน้ำมนต์โทนน้ำเงินนะครับ ฟ้าเหมือนกันเนี่ย เราจะดูในความเป็นเสน่ห์เนี่ยสู้61ไม่ได้นะครับ ผม อันนี้คือผมก็มาบอกกล่าวนะครับ เล่าสิบให้ฟังนะครับ ส่วนพิมพ์ขี่ไก่เนี่ยพิมพ์ขี่ไก่ พิมพ์นี้ นะครับ ในรอยจาน ลักษณะแบบนี้นะครับ500 องค์ นะครับ ข้อมูลมีนะครับ ข้อมูลมี ข้อมูลเดิมนะครับ ฐานที่จาก คุณอะไรนะ อีก นึกชื่อไปออกอ่ะ นี่300องค์ นี่300องค์รอยจานแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้300องค์ เรียกว่าจานนำเลิกนะครับ300องค์นี้นะครับผม ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าเกิดว่าเล่นรอยจานนะครับแต่ส่วนผมก็ขอให้จานมียันพระพุทธยะ61ก็โอเคนะครับขอให้มีรอยจานหลวงพ่อนะครับในราคาที่เปิดแบ่งปันผมก็เปิดในราคาเท่าๆกันนะครับเท่าๆกันหมดเพราะบางทีเนี่ย พี่น้องมาขอแบ่งเนี่ย จะเลือกสีงานสีนี้ผมบอกว่าถ้าเกิดผมมีก็ให้ได้แต่ว่าพระอย่างเงี้ยมันมีเยอะเนี่ยผมบอกผมมีโทนสีนี้นะแบบนี้นะเนี่ยแต่ก่อนผมบอกผมมีประมาณนี้นะเขาบอกโอเครับได้นะผมก็ถ่ายรูปให้ดูนะแต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยเพิ่งเข้ามาใหม่แบบเนี้ยเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เลย มีนะครับมีถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่า บางคนเนี่ยโทรมาปุ๊บเนี่ยพี่ผมเอาองค์นี้นะขอแบ่งองค์นี้เอาไปเลยองค์นี้นะเอาเลยอย่างเงี้ย คือได้เห็นเลยนะครับได้เห็นเพราะว่าไม่ต้องอะไรนะครับเอาองค์นี้นะครับแบบเนี้ยบงมาเลยแบบเนี้ยบงมาเลยนะครับ เพราะผมก็เปิดให้นะครับในราคาเท่ากันหมดนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ขึ้นราคานะครับเพราะว่าผมว่า เผยแผ่นะครับเผยแผ่นะครับแบ่งกันบูชานะครับให้คนได้เจอประสบการณ์เองนะครับ แต่พระรวมแรกหลวงพ่อออกไปต่างประเทศเยอะนะครับต่างประเทศเยอะมาก นะครับก็61เนี่ยโอ้โห61ออกไปเยอะนะครับ ส่วนปีหลังๆก็ละขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับส่วนตัวผมก็เน้น61นะครับ61ต้องมาก่อนนะครับจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามนะ61นะครับ61หรือว่าจะเป็นจานออกมาจานเป็นในปีหลังๆมาเนี่ยก็รับได้อย่างเช่นแบบเนี้ย แบบเนี้ย ก็เป็น61 61แต่ว่าจานเป็นปี63แบบเนี้ย ก็คือรับได้นะครับเพราะเมื่อจับพระพิมพ์ปี61เมื่อไหร่หลวงพ่อจะพูดถึงเรื่องทองคำขาว ทองคำขาวตลอดนะครับลองไปดูนะครับลองไปดูเองนะครับล่าสุดหลวงพ่อก็พูดนะครับเรื่องรุ่นปราบมารขุนแผนรุ่นนี้แหละนะครับผม รุ่นนี้แหละครับผม ไม่ทองขาวหรือไม่ทองคำขาวหรือก็จะเป็นอะไรนะหลวงพ่อท่านพูดลองไปฟังเองนะครับไม่พูดมากมากนะครับเอาเป็นว่านะครับชอบให้กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับมีอะไรนะครับ add ID LINE มาคุยกันนะครับ ส่วนเรื่องทองโยนกนะครับ ชอบก็ต้องเป็นรุ่นหลังๆมาครับเป็นปี66นะครับ66ถือว่าสมบูรณ์นะครับการหล่อออกมาสมบูรณ์นะครับเนื้อนาคเหมือนกันนะครับเนื้อนาคนี่ถือว่าเป็นปี62นะครับถือว่าสมบูรณ์62กับ65มี ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์ที่ออกมาแล้ว ในว่าไม่ว่าการความงดงามเนี่ยดูนะครับ นี่ครับผม เหลือองค์หนึ่งนะครับมีคนขอแบ่งอยู่มีอีกไหมมีอีกไหมเก็บไว้ให้ก่อนเดี๋ยว ครับว่าเลยขอก็เลยยังไม่ได้แบ่งช่วงนั้นนะครับก็เลยมาทำข้อมูลก่อน นะครับก็นี่นะครับผม ก็สูตรก็ได้จะเหมือนกันนะครับการเติมสูตรมวลสารนะครับบางทีเนื้อทองคำที่วัดก็มีนะครับหล่อออกมาเนี่ยหลวงพ่อผสมสูตรออกมาเอง ก็ให้พวก พี่น้องลองคิดดูเองนะครับผสมสูตรนะครับออกมานะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ พิมพ์นี้ นะครับมีองค์หนึ่งองค์นะครับเนื้อทองคำนะครับหลวงพ่อผสมออกมาแล้วก็เทในวัดนะครับ ถือว่า ก็ลองพี่น้องลองคิดเองแล้วกันนะครับ ว่ายังไงนะครับ คือว่าเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ที่มีความชำนาญทั้งธรณีวิทยาโลหะวิทยานะครับ ถือว่าวันนี้ว่าเล่าสู่กันฟังครับ2 EP 3 EP แล้วครับ ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ใครชอบให้กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เน้นครับ661นะครับ เราอยู่ยุคต้นนะครับ บูชาได้ก็รีบนะครับ61นะครับ เพราะว่าตอนนี้ข้อมูลนะครับ หลายท่านนะครับกำลังทำออกมานะครับทำออกมานะครับ ก็รวบรวมกันมานะครับ ส่วนปี 62 นะครับ ปี 62 รูปหล่อ เป็นหลังๆมาก็โทษทีนะครับ นี่บอกว่าปี 62 นี่มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้ว นี่นะครับ มีองค์เดียวนี่ เห็นไหมครับ สังเกตดูเลยครับ พี่น้องแป๊บหนึ่ง นะครับ การหล่อเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ น้ำสีหรืออะไรเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ จะใกล้เคียงกันส่วน นี่ จะโดดมาแล้วครับ จะโดดออกมาใกล้เคียงกันไหมก็ใกล้เคียงกัน นะครับ พี่น้องพิจารณาดูเองนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเก็บก็เป็นปีลึกๆนะครับ ลึกๆ61นะครับ61ส่วนปีหลังๆมาเราชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าพิมพ์พระพิฆเนศเนี่ย ก็เป็นเหรียญหล่อรุ่นเดียวนะครับ ที่เป็นพระพิฆเนศนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่อาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ท่านได้ สร้างพิมพ์นะครับ ให้ถวายหลวงพ่อหนุนนะครับ ก็เลยมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับ ผมก็มีไว้จำนวนหนึ่งนะครับพระพิฆเนศนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ชอบปี61นะครับ พิมพ์ไหนก็ได้นะครับ พิมพ์ไหนก็ได้นะครับ ผมให้เก็บไว้ก่อนนะครับ รุ่นแรกของวัดนะครับ จะมาก่อนนะครับ ผมเพราะตอนนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่ายังอยู่ต้นยุคอยู่นะครับ ยังมองอะไรกันไม่เห็นหรอกครับ แต่ว่าผมว่าในอนาคตภาคหน้านะครับ คืออนาคตภาคหน้าเนี่ยผมว่า61เนี่ยมาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผม นะครับผมโอเคนะครับยังไงขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ @id line นะครับ แล้วก็ นี่นะครับตามนี้นะครับมาคุยกันนะครับ ผมสวัสดีนะครับ